โอ้ยทางสมบุกสมบันหน่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเก็บคลิปมาฝากเพื่อนๆครับผม ขณะนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าที่เป็นทางเข้าขององค์พระใหญ่แห่งเขาชีจันทร์กันแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อเรามองจากทางด้านนี้นะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นความสวยงามขององค์พระโดยรวมทั้งหมดเนื่องจากว่ายังเป็นมุมเฉียงอยู่ เรามองไม่ถนัดตานักนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะนำเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านเข้าไปชมด้านใน เพื่อที่จะได้ชมองค์พระในมุมตรง จะได้เห็นความสวยงามแบบเต็มตาเต็มใจกันนะครับ สำหรับพระพุทธฉายองค์นี้ท่านมีความเกี่ยวเนื่องกับสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ เกี่ยวพันกันอย่างไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมรายละเอียดที่ด้านในกัน เพื่อเป็นความรู้ใหม่สำหรับท่านที่เพิ่งมาถึง หรือว่ามาเที่ยวที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ด้านหน้าที่เรากำลังจะเห็นต่อไปนี้นะครับ ก็คือจุดบริการที่เป็นห้องสุขา นะครับ แล้วก็เป็นบริเวณย่านที่ขายอาหารแห้งต่างๆนะครับ ของขบเคี้ยวต่างๆ ดังนั้นในส่วนของห้องสุขานั้นขอให้เรานั้น เข้าห้องสุขากันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นแล้วเราถึงจะเดินเข้าไปที่บริเวณด้านในกัน ด้านในเราก็จะเข้าจากทางด้านนี้นะครับ คือจอดรถแล้วก็เดินข้ามถนนมา แล้วก็เดินเข้าทางช่องทางด้านนี้ เข้าไปยังบริเวณด้านในของ องค์พระกันระยะทางก็ไม่ไกลนะครับ จากจุดที่เราเดินเข้าไปตรงนี้ก็ประมาณสักร่วมๆสักร้อยเมตรได้ ลักษณะของทางเดินก็เป็นเนินเตี้ยๆนะครับ ค่อยๆเดินไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นระยะทางร่วมๆร้อยเมตรนะครับ เป็นที่น่าสังเกตว่าที่นี่นะครับ นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวจีน ชาวไต้หวัน ญี่ปุ่น และก็รวมไปถึง ชาวรัสเซียต่างๆนี่นะครับ ก็จะเข้ามาเที่ยวที่นี่กันเยอะมากเลย นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่เขาเข้าไปเที่ยวแล้ว แล้วก็เดินกลับมา เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปชมความสวยงามขององค์พระกันครับ อันนี้เราก็มาถึงด้านในที่สามารถมองเห็นองค์พระเต็มองค์กันแล้วนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงจากในคลิปเนื่องจากว่ามีการใช้เสียงกันมากพอสมควรนะครับ เราจึงขออนุญาตปิดเสียงและก็ใช้การบรรยายในที่นี้แทน พระพุทธฉายองค์นี้นะครับ มีพระนามว่าพระพุทธมหาวชิระอุตโมภาสศาสดา เป็นพระพุทธฉายแกะสลักเป็นลายเส้นด้วยแสงเลเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้า เมตร หน้าตักกว้าง เจ็ดสิบ เมตร มีฐานบัวสูง ยี่สิบเอ็ด เมตร ลักษณะของลายเส้นที่แกะสลักในหินนั้นจะเป็นการแกะสลักลงในเนื้อหินให้เป็นร่องลึก สิบ เซนติเมตร ฝังด้วยกระเบื้องโมเสกเนื้อสีทองเต็มร่อง มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ นักท่องเที่ยวจึงนิยมมาชมกันอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวต่างประเทศนะครับแรกเริ่มการปรับปรุงเขาชีจันทร์ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชลบุรีที่มีชื่อเสียงและโด่งดังเกิดจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ที่ทรงเสียดายเขาชีจันทร์ที่มีภูมิทัศน์สวยงาม แต่กำลังจะถูกทำลาย จึงได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดสร้างเป็นพระพุทธรูปประจำรัชกาลที่เก้าถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี และเมื่อได้ทำการก่อสร้างก็มีสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์โครงการโดยมีบริษัท International Blaster นะครับ เป็นผู้ดำเนินการโครงการมีสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือ เอ ไอ ที เป็นวิศวกรที่ปรึกษาและผู้ควบคุมงานครับ ภูมิทัศน์โดยรอบภายในบริเวณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ได้รับการบำรุงรักษาดูแลรักษาจัดแต่งทรงพุ่มความสวยงามโดยกองพลนาวิกโยธินที่มาให้การอุปถัมภ์ให้การดูแลรักษาอยู่จนกระทั่งมีความสวยงามนะครับที่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีพระพุทธฉายองค์จำลองที่แกะสลักลงบนหินนะลงบนหินนะครับทำเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นองค์จำลองท่านประดิษฐานอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนบูชาจุดบูชาท่านนะครับ นอกจากนี้แล้วที่บริเวณด้านในโน้นที่เราทราบกันนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์นี้เลยนะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ที่เป็นพระพุทธฉายเนี่ยแต่เป็นพระพุทธรูปหล่อที่มีความสวยงามอยู่ที่โดมด้านในนู้นเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปไปชม แล้วก็ไปดูประวัติการก่อสร้างนะครับ น่าอัศจรรย์มากเลย เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนที่จะเข้าไปนี่เราก็จะได้เห็นว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นชาวจีนไต้หวัน แม้แต่ญี่ปุ่นหรือรัสเซียนะครับเขานิยมมาเที่ยวที่นี่กันมากเลยครับ พอมาแล้วเขาก็จะมาถ่ายภาพคู่กับพระพุทธมหาวชิระอุตโมภาสศาสดานะครับหรือหลวงพ่อเขาชีจันทร์นี้นั่นเองนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็จะเป็นแท่นหินแกะสลักให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของการก่อสร้างพระพุทธมหาวชิระอุตโมภาสศาสดาณที่แห่งนี้นะครับ และถัดจากนี้ไปทางด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธ มหาวชิระอุตโมภาสองค์ที่เป็นองค์หล่อนะครับที่อยู่ในโดมทางด้านหน้าโน้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกัน และจากจุดที่เรายืนอยู่นี้จะเป็นจุดพอดีจุดกึ่งกลางที่อยู่ระหว่างองค์พระพุทธมหาวชิระอุตโมภาสศาสดาที่แกะสลักบนหน้าผากับองค์ที่เป็นพระพุทธรูปหล่อ ด้วยเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ ที่ลงรักปิดทองจุดนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพซึ่งสามารถทำให้เก็บภาพได้ทั้งสองด้านเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปชมองค์พระพุทธรูปด้านในกันที่อยู่ในโดมกันครับไปกันครับ และสืบเนื่องจากที่นี่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับทางหน่วยงานที่ดูแลจึงได้จัดคำภาวนาหรือคำอธิษฐานบูชาพระบรมสารีริกธาตุไว้ให้ด้วยนะครับ ส่วนที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็เป็นแบบจำลองการจัดสร้างของสถานที่แห่งนี้ ซึ่งแสดงถึงอาณาบริเวณทั้งหมดของบริเวณเขาชีจันทร์ให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่มาเที่ยวได้รับชมกันนะครับ มีบริเวณที่กว้างขวางมากเลยทีเดียว และที่เห็นต่อไปนี้ก็คือลักษณะของธงธงชัยที่นิยมมาถวายกันด้วยคติที่ว่าต้องการให้ผู้ถวายหรือผู้ที่ได้ร่วมถวายนั้นได้หลุดพ้นออกจากวัฏสงสารหรือการเวียนว่ายตายเกิดเพื่อเข้าสู่พระนิพพาน มีความสวยงามมากเลยนะครับ เราก็เลยเก็บภาพสวยๆตรงนี้มาฝากท่านผู้ชมกัน ส่วนที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือแผ่นป้ายแสดงนิทรรศการให้ความรู้ประวัติความเป็นมาการจัดสร้างรวมถึงระเบียบปฏิบัติวิธีการจัดสร้างพระพุทธมหาวชิระอุตโมภาสศาสดาณที่แห่งนี้ทั้งหมดตั้งแต่วันที่เริ่มต้นสำรวจวันที่มีการก่อสร้างรวมไปถึงวันที่มีการเฉลิมฉลองนะครับ ตรงนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับที่เสด็จพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงในพระอุระของพระพุทธมหาวชิระอุตโมภาสศาสดาองค์นี้นะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มากเลย วันนี้ถือว่าโชคดีครับที่เรามีโอกาสได้มาถ่ายทำรายการที่นี่ เลยขอถือโอกาสมาถวายสักการะบูชาพระองค์ท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตของเราครั้งหนึ่งที่มาถ่ายทำรายการที่นี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งหลายที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ เขาก็นิยมมาถวายสักการะบูชาแบบเดียวกับเราเช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นภาพจากที่เรายืนถ่ายหน้าศาลานะครับ หน้าศาลาที่ประดิษฐานองค์จำลองของท่าน เป็นการมองจากระยะไกลสวยงามมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องรายการ Jackyfreestyle พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านได้มากับ หลวงพ่อพระพุทธวชิรมหาอุตโมภาสศาสดา ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่เขาชีจันทร์ณที่แห่งนี้นะครับ พระพุทธฉายองค์นี้เป็นนับเป็นพระพุทธฉายที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เป็นพระพุทธฉายที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับนำความภาคภูมิใจมาสู่ประชาชนชาวไทยพุทธศาสนิกชนชาวไทยด้วยนะครับ เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมที่ผ่านมาที่จังหวัดชลบุรี นะครับ หาโอกาสมาถวายสักการะบูชานะครับ เราจะได้ มาถึงที่เมืองชลบุรี โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับช่องรายการ Jackyfreestyle วันนี้นะครับ ที่พาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาชมในวันนี้ก็คงจะต้องกราบลาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าสาระประโยชน์นะครับ ความรู้ที่นำมามอบให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชม คงจะทำให้ผู้ชมได้เติมเต็มในสิ่งที่ยังไม่ได้ทราบ กันพอสมควรนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยพบกันในคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกดกระดิ่งนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ รอรับการแจ้งเตือนเมื่อทางรายการของเรามีตอนใหม่ๆออกสู่ระบบของรายการ นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข อยู่ดีมีแรง มีโชคมีลาภมีชัยครับสวัสดีครับ เที่ยวชมเสร็จหิวน้ำครับ มาอุดหนุนกิจการของน้องๆครับของทางรายการ นี่มีตู้น้ำเย็น ตู้น้ำดื่ม ตู้แช่ นักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อนๆที่เป็นนักท่องเที่ยวก็ลงมาแล้วมาอุดหนุนได้นะ ร้านอยู่ตรงนี้เลย กี่บาทเอ่ย